สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง สอง สาม มาออกกำลังกายกันเถอะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์โรคหลอดเลือดสมองตอนสุดท้ายแล้วนะคะเอ่อตอนนี้เราจะมาฝึกการขึ้นลงบันไดกันนะคะ โดยหลักการก็คือเอ่อดีขึ้นเร็วลงนะคะ ก็คือเอาขาดีขึ้นก่อน เวลาลงก็จะเอาขาที่อ่อนแรงลงก่อนนะคะ ส่วนผู้ที่ฝึกนะคะ หรือผู้ที่ช่วยพยุงเนี่ยจะอยู่ขั้นบันไดขั้นล่างกว่าเสมอ เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ อย่างที่บอกเนาะดีขึ้นนะคะ ก็คือเอาข้างที่แข็งแรงขึ้นก่อนนะคะ ตามด้วยไม้ จากนั้นขาข้างอ่อนแรง โอเค อย่างนี้นะคะ ขาดี ไม้ ขาข้างอ่อนแรง ผู้พยุงอยู่ข้างล่างกว่าเสมอนะคะ ดี ไม้ ขาอ่อนแรง ดี ไม้ อ่อนแรง อีกขั้นหนึ่งนะคะ ดีค่ะ ดี ไม้ อ่อนแรง โอเค อันนี้คือการขึ้นเนาะ ต่อไปจะเป็นการลงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการลงบันไดเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เร็วลงเนาะ ก็คือเอาขากับไม้ลงก่อนขาข้างอ่อนแรงนะคะ เราจะอยู่ล่างสุดล่างกว่าเสมอ อ่ะไม้ ขาข้างอ่อนแรง แล้วก็ข้างดี โอเค ไม้ อ่อนแรง พยายามคุมเข่าเขาไว้นะคะ โอเค ไม้ อ่อนแรง ดี โอเค ดีค่ะ อืม โอเค เยี่ยมเลยอีกขั้นหนึ่งนะคะ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนสุดท้ายของซีรีส์โรคหลอดเลือดสมองเนาะวันนี้เราก็มาสอนการขึ้นลงบันไดกันนะคะ ในการฝึกเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าการฝึกเนี่ยขึ้นลงบันไดจะค่อนข้างยาก แล้วก็เอ่อต้องใช้ความระมัดระวังเพราะอาจจะเกิดการล้มได้ง่ายนะคะ แล้วก็หรืออาจจะให้มีผู้ช่วยพยุงอยู่สองท่านก็ได้นะคะ จะได้ช่วยกันจับพยุงเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ การฝึกขึ้นลงเนี่ยจะต้องให้เดินได้มั่นคงก่อนเนาะถึงจะมาฝึกขึ้นเดินเอ่อขึ้นลงบันได เพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้แรงเยอะใช้กำลังกล้ามเนื้อเยอะ ผู้ป่วยอาจจะเสี่ยงล้มได้ง่ายค่ะสำหรับเพื่อนๆหรือแฟนเพจท่านไหนนะคะ มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าอาการป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตหรือการฝึกต่างๆนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้ใน inbox ของเพจเรา หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ หรือ add ไลน์ก็ได้นะคะ เป็นแอดบัณฑิตคลินิกค่ะ สามารถส่งเข้ามาได้เลย จะมีนักกายภาพไปตอบอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ